ก็ตกแท่งหนึ่งเนี่ย25 บาทเท่านั้นจ้า ดูความสปริงนะดูความสปริง ใหญ่สะใจดีอะ มาค่ะวันนี้เราจะมาแต่งหน้าโดยใช้เซตแปรงเซตนี้กันนะคะซึ่งราคาถูกมากนะคะได้มา10 ด้ามในราคา250 บาทเท่านั้นนะคะก็ตกแท่งหนึ่งเนี่ย25 บาทเท่านั้นจ้าและแน็กซื้อมาจากชีอินนะคะ รู้หรือยังว่าชีอินเขามีแปรงแต่งหน้าขายด้วยนะทุกคนคือตอนที่แน็กไปเลือกเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้เนี่ยเราก็ไปเห็นว่ามันมีโหมดเกี่ยวกับอุปกรณ์แต่งหน้าอะไรแบบนี้นะคะปรากฏว่ามีเซตแปรงให้เลือกเยอะมากมากๆจริงๆนะคะและแน็กก็ตัดสินใจเลือกเซตนี้มานะคะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะใช้โอเคไหมมันจะ work หรือเปล่านะแปรงที่เราจะได้นะคะมีแปรงด้ามเล็กเนี่ย7ด้ามด้วยกันนะคะมีด้ามใหญ่3นะคะซึ่งด้ามใหญ่เนี่ยจะมีอันนึงที่เป็น2หัวคือเราซื้อมาเพราะอันนี้เลยนะเพราะรู้สึกว่ามันน่าจะเหมาะกับการแบบว่าพกพาดีนะคะแบบว่าได้ทั้งแบบปัดแก้มแล้วก็ปัดไฮไลท์อะไรแบบนี้นะคะนี่เลยอันนี้คือแพ็กเกจของเขานะคะไม่มีถุงมาให้ไม่มีกระเป๋ามาให้นะคะจะให้มาเป็นแบบนี้เลยนะนี่ค่ะนี่ค่ะ ลองสัมผัสดูซิ โอเคอยู่นะนุ่มเลยนะคะนุ่มเลย เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะใช้เซตแปรงนี้นะคะในการแต่งหน้ามาดูกันว่าใช้จริงเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรจะใช้ได้จริงไหมจะเกิดปัญหาอะไรหรือเปล่านะคะมาลงงานผิวกันก่อนเลยนะคะเดี๋ยวแนจะใช้คอนซีลเลอร์นะของ Fundamental นะคะ กบพวกรอยสิวอะไรอย่างนี้ก่อนนะ แปรงอันแรกที่เราจะมาใช้กันนะคะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเป็นแปรงที่ใช้ในการเก็บรายละเอียดต่างๆนะคะก็จะ ใช้สะกิดสะกิดพวกคอนซีลเลอร์นะคะเกลี่ยเกลี่ยอะไรแบบนี้นะแปรงแบบนี้เนี่ยจะเหมาะมากสำหรับคนที่มีรอยสิวกระจุกกระจิกอะไม่ใช่รอยสิวใหญ่ๆนะคะแบบค่อยๆแต้มไปทีละจุดอะไรแบบนี้นะในเว็บไซต์ของเขาเนี่ยจะไม่มีข้อมูลบอกนะคะว่าแปรงแบบไหนใช้อะไรอย่างไรฉะนั้นก็จะใช้ตามใจตัวเองเลยนะคะ อ่ะใต้ตาด้วยนิดนึงนะปกติใต้ตาเนี่ยก็ไม่ค่อยใช้แปรงเลยนะคะส่วนใหญ่จะใช้ฟองน้ำไม่ก็ใช้นิ้วแทบๆนะแต่ว่าไหนๆวันนี้เราจะใช้แปรงแล้วนะคะเนี่ยก็จะใช้แปรงหัวประมาณนี้นะในการลงคอนซีลเลอร์ใต้ตานะคะจะเป็นหัวที่ไม่เชิงพุ่มมากนะคะจะมีความบานนิดนึงแบนๆประมาณนี้นะ ก็เกลี่ยค่ะเกลี่ยคอนซีลเลอร์ใต้ตาโอเคนะอันนี้ work เลยเฮ้ยชอบส่วนงานผิวนะที่เป็นงานรองพื้นเนี่ยจะใช้ puff cushion นะเพราะว่าแปรงที่เขาให้มานะคะมันไม่ใช่แปรงสำหรับลงรองพื้นนะคะถ้าแปรงลงรองพื้นเนี่ยขนจะมีความแน่นกว่านี้นะคะแล้วก็สั้นกว่านี้นิดนึงอันนี้นะคิดว่าน่าจะเป็นแปรงที่ใช้สำหรับลงแป้งคืออะไร <laughs> ลงแป้งมากกว่านะก็ขอเก็บไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวงานผิวเนี่ยเราจะมาใช้ puff cushion นะคะก็เดี๋ยวนี้น่าจะใช้ตัวนี้เลยนะคะเป็นรองพื้นของ Maybelline นะคะเป็นสูตรใหม่ของเขานะ พับ cushion ที่แน็กใช้เป็นของจองซามุนนะคะ อันนี้เขาแถมมาให้นะกับตัวรองพื้นนะคะ ซึ่งแน็กก็เคยรีวิวรองพื้นไว้แล้วสามารถไปย้อนดูกันได้ มาค่ะถึงคิวแปรงอันนี้แล้วนะคะ จะเป็นแปรงหัวพุ่มประมาณนี้เลยนะทุกคนให้ดูความถี่ของเส้นขนของเขานะคะ ให้ดูกันค่ะ เท่าที่สัมผัสดูนะคะ ขนค่อนข้างโอเคนะ เดี๋ยวนี้น่าจะใช้แป้งฝุ่นของริกุนะในการเซตค่ะ ก็ ปัดไป โอเคนะ ไม่รู้สึกเจ็บหน้าหรือว่ามีขนตรงไหนบาดหน้านะคะ หรือว่าหน้าเราหนา <laughs> อันนี้ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าหน้าแน็กโอเคนะ ไม่รู้สึกว่าแบบเอ้ยโอ๊ยโอ๊ยอะไรอะ <laughs> เมื่อได้งานผิวประมาณนี้แล้วนะคะ จากนั้นพักไว้ก่อน เบรกไว้นะคะ เดี๋ยวเรามากันที่งานตากันนะจ๊ะ เพราะว่าแปรงที่เขาให้มาเนี่ยมีถึง7ด้ามเลยนะคะ ที่มันเป็นแปรงด้ามเล็กๆนะคะ ก็คิดว่าน่าจะเหมาะแก่การแต่งตาอะไรแบบนี้มาเดี๋ยวเรามาซูมให้ดูกันใกล้ๆ มาเขียนคิ้วกันก่อนเลยนะคะ แน่นอนว่าเราจะต้องใช้แปรงหัวตัดแบบนี้นะทุกคนนี่เลยค่ะก็ความหนาของเขาประมาณนี้นะ ถือว่าโอเคนะคะ เป็นความหนาที่กำลังดีเลย เดี๋ยวนี้ก็จะใช้อายแชโดว์นะคะ ในการเขียนคิ้วของเราในวันนี้ เนื่องจากว่าที่เขียนคิ้วที่เป็นแบบฝุ่นแน็กทำ giveaway ไปหมดแล้ว <laughs> เพราะปกติส่วนใหญ่แน็กจะใช้ดินสอเขียนคิ้วนะคะ ก็อ่ะ แต่นะ แล้วก็เขียนไปเลย เส้นคมอยู่นะ นี่ ง่า ทีนี้เรามาคัดเบ้ากันดีกว่านะคะ ซึ่งแปรงที่เป็นหัวพุ่มๆนะคะ ในการแบบว่า blend อะไรอย่างนี้เนี่ย มันไม่มีให้นะคะ มันมีแต่แบบที่เป็นหัวบานๆประมาณนี้นะทุกคน คือมันก็บานแหละ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นหัวกลมนะคะ จะเป็นหัววงรีแบบนี้นะคะ มีความแบบแบนๆนิดนึงอะไรประมาณนี้นะ ซึ่งเดี๋ยวแน็กจะใช้ด้ามนี้นะคะ ในการคัดเบ้า โอเคเลย ขนแปรงนุ่มนะคะ ไม่บาดนะ แล้วก็มันก็คัดเบ้าได้นะจริงๆแล้วเนี่ย คือเราจะทาเป็นแนวนอนก็ได้เห็นไหมตรงนี้หรือว่าถ้าเราอยากจะเน้นย้ำก็เปลี่ยนทิศทางให้เป็นแนวตั้งแบบนี้นะคะ มันก็จะช่วย จำกัดพื้นที่ให้แคบลงนะ วันนี้จะแฟนซีนิดนึงนะคะก็มาดูกันว่ามันจะรอดไหมอะไรอย่างไร เพราะว่าปกติก็ไม่ใช่คนแต่งแฟนซีอยู่แล้ว จากนั้นใช้คอนซีลเลอร์นะคะในการ cut crease ซึ่งปกติแล้วแน็กไม่ cut crease เลย เพราะรู้สึกว่า เหมือนชั้นหนังตาเราไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ แต่ว่าวันนี้เราจะลองดู <laughs> โอ้ยภาวนาให้มันรอดด้วยนะทุกคน คัดเสร็จแล้วก็ลืมตาปิ้งปิ้งปิ้งให้รู้ว่าเราควรขึ้นไปประมาณไหน ประมาณนี้เหรอ โอเค จัดไปแม่ เอ้ยลืมบอกไปนะคะ ว่าเราจะใช้แปรงที่เป็นแบบหัวแบนแบบนี้เลยนะ คือมันแบนมากนะคะ ค่อนข้างที่จะลีบเลยนะคะ เป็นแปรงที่ขนอัดแน่นนะคะ ในการเกลี่ยคอนซีลเลอร์ ได้ประมาณนี้นะคะคือหนังตาเรามันแบบ โอ้คุณแม่ค่ะหนังตาเราคือไม่ได้เกิดมาเป็นสายฝอเลยอะไรเลยเดี๋ยวต่อไปใช้นี่นะคะ shimmer สีเหลืองแล้วเราก็จะใช้แปรงที่เป็นหัวคล้ายๆหัวตัดนิดนึงแต่มันก็ไม่ตัดมากนะคะจะเป็นขนอัดแน่นแบบนี้นะทุกคนเหมาะกับการ press นะคะลงอายแชโดว์ที่เป็นสีแน่นๆนะคะตรงกลางตาอะไรแบบนี้ โอเคนะ จากนั้นใช้สีเขียวที่ไม่เคยคิดจะใช้มาก่อนในชีวิตนี้นะนี่คือครั้งแรกเลยที่เราจะทาตาสีเขียวจาก palette ของ Tarte นะคือเพื่อนซื้อมาให้แล้วก็แบบ เฮ้ยฉันจะทาสีเขียวในโอกาสไหนหรอก็นั่นแหละก็คงต้องเป็นโอกาสในการทำคลิปเล่นๆเนี่ยแหละ <laughs> จัดไปโอ้นี้ตาเราต้องเป็นแบบนกแก้วแน่เลยเฮ้ยวันนี้เรามาเน้นสนุกเด้อ อย่าซีเรียสอย่าซีเรียสแล้วก็สีน้ำเงินนะคะสีน้ำเงินที่ปลายตาด้วยเลยค่ะจริงๆเนี่ยคิดว่าการใช้พวก shimmer ใช้นิ้วมันจะสีชัดสุดนะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาลองแปรงไงก็ใช้แปรงซะหน่อยเนี่ยเดี๋ยวขอลองใช้นิ้วให้ดูนะคะ เฮ้ยได้อยู่ไหมก็ได้อยู่เนาะ <laughs> ไม่ใช่อะไรคือตื่นเต้นไงเพราะปกติแน็กอะไม่แต่งอะไรแบบนี้เลยจริงๆเราไม่ใช่สายแฟชั่นเราเป็นสาย everyday สายแบบขี้เกียจมากันที่ตาล่างเดี๋ยวเรากลับมาใช้แปรงอันนี้นะคะที่เราใช้ลงคอนซีลเลอร์นี่แหละ <laughs> มาลงหัวตานะเพราะอันนี้มันคืออันที่เล็กที่สุดแล้วนะคะจิ้มเหลืองลงไปก่อนเลยจากนั้นเขียว แล้วก็น้ำเงิน ก็ได้อยู่นะสีตา อือหือ อือหือ เหนื่อยอ่ะเดี๋ยวขอไปแต่งอีกข้างนึงก่อน โอเคค่ะไปแต่งตามาเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะมีการติดขนตาปลอมนะกรีดอายไลเนอร์นะคะเขียน inliner นะก็จะได้งานตาสีประมาณนี้เลยนะคะนี่คือแต่งให้เข้ากับเสื้อเลยนะมาเดี๋ยวต่อไปนะคะเรามาไฮไลท์จมูกไม่ใช่ไฮไลท์สิมา contour จมูกนิดนึงนะคะก็จะใช้แปรงหัวประมาณนี้เลยนะคะเป็นแปรงหัวพุ่มทรง วงรีนะคะประมาณนี้เลยแต่ว่าอันนี้เนี่ยจะมีขนแปรงที่แบบแอบชี้มานิดนึงเห็นปะทุกคนเห็นปะเห็นปะเนี่ยเส้นนี้เส้นนี้ <laughs> เพิ่งซื้อมาเลยนะคะเป็น contour นะคะ shading ของ Eglips นะ นี่ค่ะ ลองใช้ครั้งแรกเลยเนี่ยสีที่แน็กซื้อมาเป็นเบอร์02นะคะ ก็จะเป็นน้ำตาลอมแบบว่ากลางๆนะคะเทาๆนิดนึงส่วนแปรงมีความนิ่มนะคะแล้วก็รูปทรงเหมาะแก่การ contour จมูกมาก ไม่มีเงินทำจมูกไม่เป็นไรค่ะเราเหลาได้ด้วย makeup <laughs> เฮ้ยคือสีดีมากเลยเป็นสีที่แบบไม่เข้มอะคือปัดยังไงมันก็ไม่เข้มไปกว่านี้แล้วอะ <laughs> ต่อไปนะคะมาถึงคิวแปรงอันนี้แล้วที่เป็นแปรงสองหัวจ้าเดี๋ยวเราก็จะใช้ฝั่งนี้นะคะในการ contour หน้านะคะนี่จะเป็นรูปทรงประมาณนี้เลยนี่ นะก็เป็นทรงที่เฉียงนะคะเหมาะกับการแบบว่า contour ต่างๆปัด bronzer นะคะสร้างมิติให้กับใบหน้าของเราส่วนขนแปรงดูความสปริงนะดูความสปริง โอเค คือสี contour ของ Eglips มันแบบ มันเนียนมากเลยเพราะว่าสีมันไม่ได้เข้มเท่ากับ contour ที่แน็กมีแบบอันอื่นๆนะคะส่วนขนแปรงถูแรงๆก็ไม่เจ็บหน้านะคะ นุ่มโอเคเลยอะส่วนในการปัดแก้มนะคะแน็กคิดว่าใช้ได้ทั้ง2อันเลยนะคะจะมีอันนี้ที่เป็นอันเล็กนะคะเป็นอีกฝั่งหนึ่งของการ contour นะคะแล้วก็มีอันนี้ที่เป็นด้ามใหญ่เลยแต่แน็กก็คิดว่าอันนี้มันใหญ่ไปหรือเปล่าคือมันใหญ่มากเลยดินะแต่ถามว่าปัดได้ไหมก็ปัดได้คือหน้าเราก็ใหญ่เหมือนกัน <laughs> แต่ว่าใครที่หน้าเล็กเนี่ยไม่เหมาะนะคะแล้วแน็กก็คิดว่าอันนี้เนี่ยก็สามารถใช้ในการปัดแป้งได้เหมือนกันนะเอาก็แล้วแต่เลยว่าแต่ละคนเนี่ยจะใช้แบบไหนนะคะเพราะว่าเขาก็ไม่ได้แบบมีคู่มือบังคับบอกไว้นะคะว่าแปรงนี้ใช้กับอันนี้อะไรเงี้ยเนี่ยซึ่งแน็กรู้สึกว่าในเรื่องของแปรงเนี่ยมันก็แล้วแต่ความสะดวกความถนัดของแต่ละคนเลยนะคะแต่เดี๋ยวยังไงคิดอยู่ว่าวันนี้เราจะใช้อันไหนดีแน็กคิดว่าวันนี้เนี่ยแน็กจะใช้อันนี้ในการปัดแก้มนะเพราะว่าแน็กจะเก็บอันนี้เนี่ยใช้ในการปัดไฮไลท์นะคะและที่ปัดแก้มที่แน็กจะใช้นะคะเป็นของ Q Paste อันนี้เป็นเบอร์ 02 นะไม่เคยใช้มาก่อนนะคะก็มาดูกันว่าสีมันจะประมาณไหน ปัดแก้มโอ้ขนนุ่มมากอันนี้ ใหญ่สะใจดีอะ <laughs> สีแก้มก็จะมีความเหลือบๆอ่ะนี่ก็ไม่ต้องใช้ไฮไลท์แล้วสิ <laughs> ฉะนั้นเดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งแน็กจะใช้อันนี้เลยแล้วกันนะคะไหนๆ blush on ของเขามันก็มีความเล่นแสง shimmer ต่างๆมาให้อยู่แล้วอันนี้ก็ใช้ปัดแก้มดีเหมือนกันน่ะ แต่อันนี้แอบรู้สึกนะขนแอบรู้สึกนิดนึงนะคะแบบเอ้ย 2-3 เส้นน่ะ <laughs> มี 2-3 เส้นแอบจึกๆหน้าเราอยู่จมูกหน่อยจมูกหน่อยนิดนึงนิดนึงกรุบกรุบสีปากของเราในวันนี้นะคะคิดว่าน่าจะเป็นสีชมพูแหละแนก็จะลองตัวนี้ดูนะคะไม่รู้เหมือนกันว่าสีมันเป็นอย่างไรนี่คือยังไม่ได้แกะเลยนะคะเป็นของ BY นะคะสีที่เลือกมาเนี่ยเป็นสี MM01 สวย โอเคค่ะเป็นอันเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะลุคที่เราได้เนี่ย มันจะประมาณนี้เลยนะคะมีความแบบว่าสีสันมากนะเพราะว่าเราก็อะลองอะไรใหม่ๆหน่อยเนาะจะได้ไม่เบื่อกันนะคะมาเดี๋ยวนี้เรามาสรุปกันเลยดีกว่าเนาะว่าเซตแปรงเซตนี้เนี่ยหลังจากที่ลองใช้แล้วรู้สึกอย่างไรบ้างสรุปนะคะด้วยความที่มันราคา250 บาทก็เอาเป็นว่าผ่านไปเลยค่ะทุกคน คือมันก็แต่งได้จริงไงคือแบบเราก็ไม่ได้คาดหวังอะไรอยู่แล้วนะคะเพราะว่าด้วยความที่ราคามันเท่านี้คุณภาพได้เท่านี้ก็ถือว่ามันโอเคมากๆแล้วนะคะมันสามารถแต่งหน้าได้จริงนะคะค่อนข้างที่จะครอบคลุมเลยนะแต่ว่าก็อาจจะมีแบบขาดบ้างเล็กน้อยอย่างเช่นแปรงที่ใช้ในการลงรองพื้นนะคะที่แบบว่าเป็นหัวแปรงแน่นๆอะไรแบบนี้นะคะเขาก็จะไม่มีให้นะแต่ว่ามันก็ หยวนๆแหละ <laughs> แล้วก็จะมีแปรงที่มีที่เป็นหัวพุ่มนะคะกลมๆที่เราชอบใช้คัดเบ้ากันก็ไม่มีมาให้เหมือนกันแต่ว่ามันก็มีแปรงอันอื่นที่เราสามารถใช้ทดแทนได้อยู่นะคะ ฉะนั้นเนี่ยสรุปโดยรวมแล้วถือว่าโอเคนะแล้วขนแปรงเนี่ยก็นิ่มกำลังดีนะคะไม่ได้รู้สึกว่าบาดหน้าหรือว่าเจ็บหน้าอะไรขนาดนั้นนะคะไม่ค่อยระคายเคืองเท่าไหร่นะจะมีบ้างเป็นบางด้ามที่แบบว่าแอบรู้สึกนิดนึง 2-3 เส้นแบบแอบจึ๊กๆแต่ก็ไม่ถึงกับแบบไม่ไหวแล้วโอ้ยเจ็บอยากปาทิ้งคือไม่ถึงขั้นนั้นนะคะฉะนั้นเนี่ยโดยภาพรวมคุณภาพแล้วอะไรแล้วนะคะราคาก็ถือว่าดีงามนะคะใครที่เป็นมือใหม่เนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะซึ่งใครที่สนใจเนี่ยสามารถไปดูกันได้นะคะที่แอป shein นะซึ่งแอปนี้เนี่ยเขาก็จะส่งมาจากที่จีนนะคะเวลาที่รอของเนี่ยก็จะรอนานนิดนึงนะคะประมาณ1อาทิตย์ได้นะคะแล้วก็สำหรับคนที่ไม่เคยสั่งแอปนี้นะคะบอกกันสักนิดนึงนะว่าถ้าสมมติว่าเราซื้อไม่ถึงขั้นต่ำของเขาเนี่ยค่าส่งก็จะแพงนะคะแต่ว่าถ้าเราซื้อถึงขั้นต่ำของเขาเนี่ยประมาณสัก 500-600 ได้นะคะอันนี้แน็กจำราคาแม่นๆไม่ได้นะก็คือเขาจะส่งมาให้ฟรีนะคะก็แนะนำว่านอกจากจะซื้อแปรงแล้วก็ลองซื้อเสื้อผ้าของเขาใส่ยัดมาให้มันถึงขั้นต่ำนะคะจะได้แบบว่าส่งมาทีนึงคุ้มๆอะไรแบบนี้นะ อ่ะโอเคสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะคะแน็กก็ต้องขอตัวไปถ่ายอีกคลิปหนึ่งก่อนนะบ๊ายบาย